นี่ชิ้นละยี่สิบบาท นี่วันนี้จะไปเที่ยวน่านครับ ครั้งนี้เราไปกับสายการบินแอร์เอเชีย ระหว่างรอก็มาชาร์จแบตรอนะโอ้ยฟรีฮะ นู่นสายการบินแล้วนู่นอยู่นู่นนู่น เป็นครั้งแรกที่จะได้นั่งตรง Emergency สุดยอดเป็น Hot Seat เลยนะต้อง เนี่ยต้องมาทำแบบเนี้ยอ่า นี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อืม
ห้องน้ำตลอดการเดินทาง
ถึงแล้วภารกิจต่อไปก็ไปรับรถนะครับ ได้แล้วรถที่จองไว้นะครับเป็น เอ็ม จี เนาะตัวนี้ เออเขาบอกถ้าต่ำกว่านี้พวกสวิฟพวกมาร์ชจะขึ้นเขาไม่ค่อยได้นะ ตรวจสอบมีรอยไหมโอเค ข้างในก็กว้างอยู่นะเนี่ย โอเคน้ำมันเต็มถังนะครับเรียบร้อยเออรถใหม่นะวิ่งไม่เท่าไหร่ สภาพกิ๊กเลย ดูสิ มีเออมีกล้อง เอาละสิ เพิ่งเคยจับ เอ็ม จี ครั้งแรกครับ งงไปหมดเลย มันจะเป็นรถคล้ายๆรถยุโรปนะอันนี้ปกติจะเป็นไฟเลี้ยวใช่ไหมถ้ารถเอเชียตอนนี้เป็นปัดน้ำฝน เออ ไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งนี้ เออไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งนี้ เอออยู่ฝั่งซ้ายงงเลยจ้า แล้วก็ ตัว ตัวนี้นี่ <laughs> ไฟฉุกเฉินตอนแรกหาเอ๊ะอยู่ตรงไหนมันปกติมันอยู่ตรงคอนโซลหน้าใช่ไหมมันอยู่ตรงนี้ครับนี่ เออ อ่ะงงกันไปพักใหญ่ละ ไปต่อไปต่อ โอ้ยมาถึงได้เวลากาดข่วงพอดี ฟ้าสวยเชียว นี่ไงอุโมงค์ลีลาวดี แต่ว่าดอกไม่มีแล้วนะ เออจะเหลือเป็นต้นละ สนามบินน่านเนี่ยห่างจากตัวเมืองนิดเดียวเอง ขับรถประมาณ สิบนาทีก็ถึงแล้วอ่ะนี่ไงด้านหน้าเราก็คือวัดภูมินทร์นั่นเองนะฮะไป เดี๋ยวต้องไปเสาะหาของพื้นเมืองกินสักหน่อย ว้าว โอ้ กาแฟโบราณ ว้าวรถเท่ดีอะขายบนรถ ของกินเยอะมาก โอ้ ขนมไทยก็มี ขนมเค้กก็มี ไก่ทอด เพียบเลย เออ ลืมไปเราต้องมาหาที่นั่งก่อนนะ นั่งขันโตก โอ้ขนาดนี้ประมาณกี่โมงแล้วเนี่ย ห้าโมงสี่สิบห้าคนเยอะมากเลยเต็มหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวหาที่ว่างก่อน ตรงนี้ก็จะใกล้เวที เอ้ยนู่นไงนู่นไงเห็นแล้วเร็วเร็วเร็วนู่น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 ขันโตกเต็ม
ฉันดูเธอไม่ออก ให้มั่นใจ เพราะเธอฉันกลัวจะเสียน้ำตา
สำคัญเลยครับที่มาที่นี่เนี่ยต้องมาหานั่งขันโตกหาที่นั่งก่อน คือคนเยอะมากเลยแล้วก็แบบต้องจองกันนะ บางคนแบบมาจองแล้วก็เอาของวางไว้แล้วก็ไปซื้อของก่อนเนี้ยเออ
เคยมองออกมาแนะนำกันได้นะครับ
แล้วแล้วก็ได้มาแล้ว นี่มีพันอ๋อ นะไข่ปาล์มและไข่ปาล์ม นี้ยำ เพียบ นี่อ่าแกะแกะแกะกัน
ขีดเส้น ไม่รัก
เพลงนี้ได้ลมมาก
ได้บ่ได้ก็บอกมา ลาลา เป็นแฟน แล้วปีก่อน คงยังนอนและสนกัน พี่สาวครับ ตอนนี้ผมพี่น้องใจละลา ลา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  ลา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 
นี่ชิ้นละยี่สิบบาทอ่า กินต่อ ที่นี่แบบแยกขยะกันเป็นระเบียบมาก มีถุงพลาสติกเศษอาหารจานชามนะ แล้วก็ นี่ที่สำคัญไอตัวไม้เสียบลูกชิ้นนี่แยกไปเลย แยกเสร็จแล้วก็ล้างได้เลย มีมีอ่างล้างมือพร้อมนะ ขายดีแล้ววันนี้ โอ้ น่ากินมาก แอปอองอ้อหมูปลาร้าทรงเครื่องเพียบเลย ถึงที่พักแล้วครับ hug her him nan อยู่ไม่ไกลจากกาดข่วงเมืองน่านนี่เองนะฮะ วันนี้ก็เดินทางตั้งแต่ตอนบ่ายเนาะมาถึงตอนเย็น ได้เวลาพอดีเลย ที่กาดข่วงเมืองน่านเออตอนนี้ผมว่าเป็นเสน่ห์ของเมืองน่านเลยนะ นั่งกินอาหารแบบปูเสื่อบนขันโตก แล้วก็มีอาหารพื้นเมืองเนี้ย ของกินเยอะแล้วก็อากาศดีมีเพลงเหนือฟังคอคลอโอ้ฟินมากเลย นี่ที่นี่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยนะ นี่บรรยากาศฟินๆเลย แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีราเมง เด็ดมาก จองราเมงไว้แล้วนะ เดี๋ยวจะเออชิมให้ดูว่าเออราเมงที่นี่เป็นยังไงเนาะ